หญิงสาวที่ปลูกชีวิตใหม่ด้วยลำไย
ปอยเป็นเกษตรกรชาวสวนลำไยหลังจากตีปอของปอยเสไปแล้วนะเจ้าและที่สำคัญก็คือได้ดูแลแม่ดูแลครอบครัวด้วยเจ้า
เก่งจัง
เราท้าปอย 60 วินาที เด็ดลำไยให้ได้ 1 กิโลกรัม ส่วนกรรมการครับ ท่านเลือกช่องครับ ช่องที่มากสุดได้ 6 คะแนนครับ ไปครับ
ค่ะไปขอบขอบ
อย่าเทไปทางซ้ายเยอะฮะ
4
สวัสดีเจ้า จือปอยณมนฟูปัญญานะเจ้า
โอ้ยงามแต่
ตอนนี้ปอยก็เป็นนอกจากเป็นเกษตรกรเจ้าสวนบะลำไยแล้วนะเจ้า ปอยก็ยัง ทำออนไลน์นะเจ้า โดยการเอาผลผลิตทางการเกษตรมาแปรรูปนะเจ้า แล้วก็
โอ
ขายทางออนไลน์ทางโซเชียลต่างๆ
้
ใส่อะไรเขียวๆข้างในอ่ะ
อืม
สมัยแต่ก่อนนะเจ้า ปอยก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเป็นเกษตรกรเจ้า อาชีพแต่ก่อนเลยก็คือเรียนจบมาปอยก็มาเป็นนักข่าวก่อนนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเป็นครู แล้วก็มาเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ ปอยเป็นเกษตรกรชาวสวนลำไยเนี่ยถ้าแต่เลยประมาณ2ปีปลายเจ้า
ไอ้ยา
หลังจากตีปอของปอยเสไปแล้วนะเจ้า ก็ได้มาสานต่อจากครอบครัวทีหลังเจ้า
โอ้โห
โอ้โห
ช่วงแรกๆที่ปอยทำก็คือผลผลิตบ่ค่อยดีเลยเจ้า ก็เลยพยายามศึกษาค้นคว้าว่าจะเฮ็ดหยังให้มันดีขึ้นมาเนาะ ศึกษาดิน ศึกษาน้ำ แล้วก็ศึกษาปุ๋ย จนสุดท้ายก็ได้ลองเปลี่ยนปุ๋ยพอนะเจ้า สุดท้ายผลผลิตมันก็เริ่มดีขึ้นมาเจ้า พอผลผลิตมันดีขึ้นมาแล้วนะเจ้า ชีวิตก็ดีขึ้นมากูด้านเลยนะเจ้า บ่ว่าจะเป็นรายได้ก็หนักขึ้น มันก็สามารถที่จะให้เรากึดสร้างกึดทำอะหยังได้หลายอย่างอะเจ้า
อืมโอ้ยน่ากิน
ที่ปอยเอามาแปลงเป็นบะลำไยผงเนี่ยเจ้า เพราะว่ามันง่ายในการที่จะเอามาใจหรือว่าเอามากินนะเจ้าเช่นถ้าเราจะเอาไปแปลงเป็นน้ำลำไยเนี่ย
ลำไยผง
เราก็แค่ตักเป็นผงแล้วเอามาชงกับน้ำนะเจ้า
อืม เก่งจังโอ้โหทำน่าทานจัง
แหม
ปอยจะบอกว่าหลังจากตีลาออกมานี่นะ ปอยมีความรู้สึกว่าปอยกึดถูกขนาดเลยเจ้า เพราะว่าลาออกมาอะหยังก็ดีขึ้นดีขึ้นนะเจ้า และที่สำคัญก็คือได้อยู่กับบ้าน ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับสวนบะลำไยที่เราฮัก และที่สำคัญก็คือได้ดูแลแม่ดูแลครอบครัวด้วยเจ้า
อ่า
ดี
สวัสดีค่
สวัสดีครั
ค่ะ
ะ
บ
สวัสดีเจ้าจือณมนภูปัญญามาจากจังหวัดลำพูนนะเจ้าจือเหล่นจือปอยเจ้า
ครับ สวยอะ
น้องปอยโอ้โหเห็นเมื่อกี้ที่ทำเรามีช่อง
ค่ะ
TikTok ของเราด้วย
ใช่ค่ะ
ทำมานานหรือยังคะ
ปอยทำช่อง TikTok ได้ประมาณ2ปีค่ะหลังจากที่ลาออกจากงานประจำค่ะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างที่ตอนนี้ออกมาดูแลสวนลำไยเต็มตัว
ปอยรู้สึกมีความสุขค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทำเกษตรปลูกผักปลูกหญ้าอยู่กับต้นไม้แล้วสิ่งที่รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยก็คือได้กลับมาดูแลแม่ค่ะอันนี้คือสำคัญที่สุดเพราะว่าแม่ของปอยผ่าตัดสมองแล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
ครับแล้วลำไยของลำพูนมันมีเอกลักษณ์อะไรอะฮะ
ลำไยลำพูนนะคะจะรสชาติหวานเนื้อหนาแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นลำไยที่มีคุณภาพที่สุดเพราะว่าลำไยเนี่ยถือเป็นเหมือนรากเหง้าของคนลำพูนนะคะ
อืม
ทุกบ้านของคนลำพูนนะคะจะมีต้นลำไยปลูกอยู่ค่ะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เห็นลำไยเลยอะค่ะ
อืม
อืม
และการเลี้ยงลำไยมันเจออุปสรรคความยากของการเลี้ยงลำไยคืออะไรครับ
ผลผลิตขึ้นอยู่กับ ดินฟ้าอากาศแล้วก็ไม่ว่าเป็นน้ำเป็นดินนะคะ
อืม
เรื่องของปุ๋ยก็สำคัญเหมือนกันค่ะเราต้อง
อืม
ดูให้ดีในการเลือกใช้
อืม อืม
สิ่งต่างๆเพื่อที่จะมาบำรุงดูแลต้นลำไยค่ะ
อืมอืมแล้วเราเห็นว่ามีการแปรรูปด้วยแล้วตอนนี้เราแปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
อื ม
ก็จะมีลำไยอบแห้งแล้วก็เป็นผงลำไย
อืม
และคิดว่ากำลังจะต่อยอดทำเป็นน้ำพริกลำไยค่ะ
อ๋อ
โอ้ยเนื้อน่ากิน
ขายทาง TikTok ด้วยไหมคะ
ตอนนี้มีขายใน TikTok Shop แล้วก็ในแฟนเพจสาวยองค่ะ
โอ้โห้
โอ สาวยองนี่คืออะไรฮะ
คนยองเนี่ยคือเป็นชาติพันธุ์ไทยลื้อค่ะบรรพบุรุษของเราความจริงแล้วอยู่ที่ 12 ปันนาประเทศจีนค่ะแต่ว่ามีการอพยพย้ายถิ่นฐาน
อ๋อ อ๋อสาวยอง
มาอยู่
อืม
ในภาคเหนือตอนบนก็คือช่วงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
อืม
โอ
อืม
คน้ยองถือเป็นต้นตระกูลของคนลำพูนค่ะ
ครับ
อ๋อโอ้โห นะ
ปอยตั้งเป้าอนาคตไว้ยังไงบ้างครับ
อนาคตของปอยปอยอยากจะแปรรูปผลผลิตลำไยเนี่ยให้ขยายวงกว้างออกไปก็คืออยากขยายตลาดให้กว้างกว่านี้เพื่อที่ว่าจะได้เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับ ทั้งตัวเราเองแล้วก็ชุมชนค่ะเพราะว่าที่บ้านตอนนี้ทำเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร
อืม
ของหมู่บ้านดอยแช่นะคะเราก็จะเอาผลผลิตทางการเกษตรของเราทั้งลำไยแล้วก็ของต่างๆที่มีในชุมชนนะคะมาแปรรูปแล้วก็ขายทางออนไลน์
โอ้ดีจัง
ครับ แล้ววันนี้เอาลำไยมาฝากพวกเราไหมฮะ
เอามาค่ะ
อื
อื้อหื
ม
ออยากกินลำไยของลำพูน
ใช่
เออว่ามัน
ทั้งสดทั้งแปรรูปอยากชิมไปหมดเลย
ครับครับ
งั้นวันนี้มาเนี่ย ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ปอยอยากจะได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งค่ะเพื่อไปพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราค่ะเพราะว่าตอนนี้กลุ่มวิสาหกิจของเราเป็นกลุ่มเล็กๆไม่มีอุปกรณ์
อืม
ที่จะช่วยส่งเสริมแล้วก็ต่อยอดในการทำธุรกิจอะค่ะ
อื
โหเอา
ม
งั้นวันนี้พาพวกเราไปรู้จักลำไยลำพูนกันหน่อยนะคะพร้อมไหมคะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับปอยครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆที่มารายการครับขอบคุณมากครับเอ๊ะตอนเราเด็กเราเคยช่วยทำสวนไหม
คือทำสวนมาตั้งแต่เกิดตอนเด็กๆก็เจอพ่อใส่น้ำลำไยใส่ปุ๋ย
แสดงว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าทำจริงจังในช่วงหลังช่วง
ใช่ค่ะ หลังจากที่ลาออกจากงานประจำอะค่ะพี่
2 ปีประมาณ 2 ปีหลังตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ที่สวนเราไร่ลำไยเป็นยังไงครับ
ที่สวนตอนนี้ลำไยกำลังออกดอกแล้วก็ผลผลิตดีเลยค่ะ
ช่วงออกดอกเนี่ยมีสิ่งที่น่ากังวลหรือต้องระวังไหมครับ
สิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือศัตรูพืชค่ะมันจะมีแมงบ้งตัวเล็กๆหรือก็คือหนอนตัวเล็กๆที่มันคอยมากัดกินช่อดอกลำไยค่ะพี่
ท่านผู้การครับนี่คือภารกิจของเราครับให้กรรมการช่วยปอยตามหาแมลงบ้งหรือหนอนที่จะมากัดกินดอกลำไย
บ้งอ่ะได้ยินแต่บุ้ง
แมงบ้งค่ะ
แมงบ้ง
คล้ายบุ้งไหม
ผู้การครับเนี่ยครับ
อ๋อนั่นน่ะอยู่บน
ไอ้ดำๆ
เนี่ยครับ
ยอด
นั้นป่ะ
เนี่ยครับเนี่ยครับคือ
ไม่บนยอดอะเหลืองๆ
เนี่ยครับคือลักษณะของแมลงบ้งหรือว่าหนอนนั่นนะคะ หนอนครับท่านผู้การครับต้องตามหาหนอนกันนะครับท่านผู้การครับกติกาเป็นอย่างนี้นะครับผมให้กรรมการมีเวลาดูท่านละ10 วินาที
เอาคนสายตาดีๆแล้วกันครู
งั้นก็ต้องโตแล้วล่ะที่สายตาดี
โตสายตาดี
โตคนแรกนะ
โตต้องเลือกก่อนนะครับ
โตคนแรกโตมีเวลา10
โอเค
วินะ
ได้ครับ
คนที่สองคือ
ๆงอก็ได้ค่ะ
ครูเงาะ
นี่คือเราเรียงตามอายุใช่ไหมครับ
เราเรียงตามอ๋อถ้าจำอายุเอาครูเงาะก่อน
ใช่
อ๋อ
เลย
เอ้ยได้ค่ะ
โอ้งั้น
ครูเงาะก่อนเลย
ได้ค่ะ
คนสุดท้ายก็ต้อง
เรียงจากมากไปหาน้อย
โอเคให้เวลาเขาเยอะหน่อย
อ๋ออย่ามากสิ
เราเรียงตามลำดับนั่ง
อ๋อ
โอเค
ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ ตอนนี้เราให้ laser pointer กรรมการแล้วครับ
ขอบคุณโอ้โหใจคอ
โอ้วงจากตรงนี้เลยเงี้ยเหรอคะ
ให้เราชี้เลเซอร์ใช่ไหมครับเหมือนกับเวลา
อ๋
ครับ
ไปสอนใช่ไหมครับ
อ
เลเซอร์
ครับ
ท่านคิดว่าจุดไหนคือจุดที่มีหนอนท่านชี้นะครับทีมงานจะวงให้
ครับ
ให้ถูกได้ภาพละ1 คะแนนครับเริ่มจากโตนะครับหาหนอนที่จะไปกินดอกลำไยนะครับมีเวลา10 วินาทีทีมงานครับภาพมาครับ โตครับเลือกเลยครับคิดว่าอยู่ตรงไหนครับ
เจอแล้วครับ
โตชี้เลยครับ โตชี้ตรงนั้นนะครับโตชี้ตรงนั้นครับ
อุ้ยเห็นที่เดียวเลยอ่ะ
โตเห็นหนึ่งนะครับ คนต่อไปครูเงาะเชิญครับ ครูเงาะต่อเลยครับ
อยู่ไหนอะหนู หนู อยู่ตรงไหนอะ
ครูต้องชี้แล้วครับวิเดียวครับครูชี้เลยครับครูตรงนี้ครับไป
อ๋อเหรอคะ นี่ค่ะ
ต่อเนื่องครับพี่หอยครับไปครับ
ไหนอะแสงเราหายไปไหน
กดยัง
อ่ะยังไม่ได้กด
อ่าก็จริง
ตรงนี้นะพี่นะ เอาละครับ3จุดนะครับอธิบายก่อนนะครับภาพแรกสีออกฟ้าๆนี่คือโตนะครับครูเงาะสีเขียวพี่หอยสีออกสีโอโรสนะครับโจทย์เนี้ยครับพี่ซุปก็ท้าทายมาที่ปอยด้วย
ค่ะ
ใน3จุดที่กรรมการวงเนี่ยครับ มีคนได้คะแนนไหมครับ
มีค่ะ
มีกี่คนครับ
เห็นคนเดียวค่ะ
เห็นคนเดียวนะครับพี่ซุปรบกวน laser pointer ครับ
เชิญนะอย่าลืมกดนะ
วงไหนคือวงที่มีหนอนอยู่ชี้เลยครับ
นี่ค่ะ
วงนี้นะครับถ้าใช่คือโตได้1คะแนนนะครับทีมงานครับเฉลยครับ
ครับ
ภาพเคลื่อนไหวแล้วครับ
นั่นนะ
นี่ครับโอ้เขาซ่อนตัวอยู่ครับ1คะแนนแรกเป็นของโตครับ
ครับ
เออ
ภาพต่อไปยากขึ้น
ครับ
ฮะ
ภาพนี้2 คะแนนนะครับ
สบาย
ครับ
จ้า
ทีมงานครับภาพมาครับ โตครับจับเวลาครับ โตต้องชี้แล้วครับ
โหนี่ยากนะเนี่ย
โตชี้ครับ
โหอันนี้
แต่ไป
ตรงนี้นะครับ
น่าจะลงลำต้น
วงให้โตหน่อยครับ ต่อไปครูง้อครับเชิญครับ จับเวลาครับ
โอ้ยอยู่ไหนอะ ไหนอะเธออยู่ไหน
ครูง้อชี้ครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ครูง้อชี้ตรงนั้นครับ ต่อไปพี่หอยครับมาครับ
กดด้วยนะ
จ้า
เธอเล่นไล่จับกับเขาเหรอ
ตรงไหนครับพี่หอยครับ
ตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้ก็ได้มาเถิบมาหน่อยเถิบมาหน่อยอ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะ ตรงนี้อ่ะ
เอาละครับในกลุ่มตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ก็ไปอยู่มุม
ไม่ เขาบอกไม่ใช่ทั้งสาม
เดี๋ยวรบกวนครับ
เชิญนะ มองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นเลย
อันนี้ยาก
ปอยเห็นกี่ตัว
เห็นหนึ่งตัวค่ะพี่ซุป
เห็นหนึ่งตัวแล้วในตัวที่ปอยเห็นเนี่ยอยู่ในกรรมการไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ในกรรมการด้วยปอยชี้หน่อยครับว่าอยู่ในวงไหนครับ
นี่เลยค่ะ
พี่โตอีกแล้ว
ใช่ผม
ถ้าใช่นี่คือโตนะครับทีมงานครับ
ตัวนั้น
เห็นแบบ
ใช่ที่โตวงไหมครับ โอ้เนี่ยครับ
เนี่ยหัวดำๆตัว
โอ้
โอ้โหเขา
มันเหมือนเลย
ดำๆเนี่ย
กลืนมากๆเลยครับ
มันแปลงตัว
แปลงตัวเนียนเชียว
แสดงว่าถ้าเรามองเห็นนี่คือเราใช้วิธีเขี่ยออกจับออกเหรอครับ
ใช่ค่ะ เรามองเห็นเราก็รีบจับออกเลย
แล้วมันแพ้ไหมครับเวลาโดนตัวเขา
ถ้าเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้เลยอ่ะจะแพ้เพราะว่ามันมีขนมันก็จะคันค่ะ แต่ว่าบางตัวมันบางสายพันธุ์มันก็จะไม่มีขนก็จะไม่คันค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยโตได้1คะแนนนะครับข้อนี้ยากเราบอกว่า2คะแนนโตได้อีก2รวมเป็น3คะแนนครับ
โอ้โหสุดยอดฮะ
ท่านผู้การครับคะแนนโตถือว่ายังทิ้งไม่ห่างนะครับเพราะว่าเราจะตัดสินด้วยภารกิจสุดท้าย
ค่ะ
เกมสุดท้ายสนุกมากครับและได้ลุ้นสุดๆกับกรรมการทั้ง3ท่านครับทีมงานครับภารกิจสุดท้ายมาครับ
ค่ะ
ให้
อ๋อให้ไหลลงมาตุ้งตุงตุ้งตุง
ปอยครับเชิญทางนี้ครับ ท่านผู้การครับเกมนี้คือการท้าปอยเด็ดลำไยครับเราท้าปอย1นาทีหรือ60วินาทีเด็ดลำไยให้ได้1กิโลกรัมครับปอยต้องคอยหย่อนมาตรงนี้ครับแล้วมันจะกลิ้งไปเรื่อยๆแล้วก็ลงมาที่เครื่องตวงตรงนี้ครับน้ำหนักถึง1กิโลเนี่ยลูกโป่งจะแตก นี่คือสิ่งที่เราท้าทายปอยนะส่วนกรรมการครับท่านเลือกช่องครับว่าลำไยจะไปอยู่ที่ช่องใดมากที่สุดครับ ช่องที่มากสุด ได้6คะแนนครับแล้วก็
โอ้
ครับ
5 4 3 2
อือ
โอ้โ
1ตาม
หือ
ห
ลำดับผลัดกันเลือกเลยครับท่านละ2ช่องครับพี่หอยเลือกก่อนบ้างครับ
ได้ครับ
พี่หอยเลือกอะไรครับ
ผมก็ต้องเลือก3ครับ
พี่หอยเลือก3ครับ ครูครับ
สี่ค่ะ
ครูเลือก4ครับ โตครับ
ห้าก็ได้ครับ
โตเลือก5ครับโตเลือกต่อเลยครับ
สองครับ
โตเลือก2ต่อครับครูเงาะครับ
หกค่ะ
แล้วครูเงาะก็เลือก6ครับสุดท้ายพี่หอยเลือกอะไรครับ
ก็เหลือ1ก็น่าจะได้1 ฮะ
เหลือ1 พี่หอยเลือก1 นะครับลำไย มากที่สุดที่หมายเลขใดนะครับเรียงไป6 5 4 3 2 1นะครับ
ครับ
ใครได้คะแนนรวมมากที่สุด มีรางวัลพิเศษจากปอยมอบให้2ท่าน2ท่านนะครับ ปอยครับส่วนปอย60วิเด็ดลำไยให้ได้1กิโลครับ
ค่ะ
เตรียมตัวนะครับ รอสัญญาณพี่ซุปนะครับ
ค่ะ
ดูเขาตื่นเต้น
พร้อม ไปครับ
อืม อ่า
อืม ดีค่ะ
ยังเท่าๆกัน
ตอนนี้โตนำอยู่นะครับ
ค่ะไปขอบขอบนั่นแหละ
นะไปของคร
เอู อดีค่ะขอบขอบต้องไปตรงนั้นนะคะด
พี่หอยซ้ายยังไม่ไปเลยนะครับ
ี
อืม
ปุ๊บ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 เอาชอบไหมเลยชอบไหมเลย
เออนะ เอาล่ะ
ครูเงาะได้กิ่งด้วยนะครับ
โอ้ย
เออ
ถือว่าเป็นของแถมครับ
โอ้โหได้กิ่งฮะได้กิ่ง
ค่ะ โอ้ย ไปค่ะไปค่ะรูดเลยรูดรูดรูด
อย่าเทไปทางซ้ายเยอะฮะ
เออดีแล้วทางซ้ายอะดีแล้ว
มาทางขวาหน่อย
ตอนนี้ครูเงาะนำนะครับ
อ๋อดีค่ะแถวนั้นนะคะดีเลย
เออครูง้อนำ หอยตามมาครับ โอ้โหมาแล้ว
พี่หอยครับ
มา
ครูกับพี่หอยใครจะได้มากกว่ากันครับ
โอ้โห
9 8 7 6
โอ้ โอ้ย
5 4 3 2 1
เฮ้
พอดีเป๊ะ
ก่อนไหมครับ
ก่อนค่ะ
ก่อนครับ
ก่อนสูตรใช่ไหมครับแต่ก่อนครับ
ก่อนค่ะ เย้
คราวนี้มาดูคะแนนครับ
เฮ้ย
คะแนน6คะแนนแรกนะครับ
ครูอ่ะ
ชัดเจนว่าสูงสุดนะครับคือครูเงาะบวก6คะแนนครับ
ครู ครับ
5 คะแนนคือหมายเลข1ครับพี่หอย5คะแนนครับ
ขอบคุณครับ
4คะแนนคือครูเงาะ4คะแนนครับ
เย
เอ้อ
ครูเงาะเป็น10แล้วนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยโต3คะแนนครับ
อืม
พี่หอยกับโตนี่ดูพี่หอยแน่นกว่าเนาะ
ค่ะ
พี่หอย2คะแนนครับ
ครับ
โต1คะแนนครับ
เยี่ยมครับ
สรุปคะแนนตอนนี้นะครับครูเงาะ10คะแนนครับ โต7คะแนนพี่หอย7คะแนนครับเราบอกว่ามีผู้ที่ได้รางวัลแค่2ท่าน ทีนี้ครูเงาะได้แล้ว1ท่าน
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนกฎอย่างนี้ไม่ได้ฮะคะแนนเท่ากันก็ได้รับไปเลยทั้งสองท่าน
โตกับพี่หอยเท่ากัน แล้วคนที่ได้เยอะกว่า
ไม่ได้
อ้าวผมว่างี้ต้องโหวตใครคิดว่าจะโหวตให้คนที่ได้คะแนนเท่ากันได้เป็นผู้ชนะยกมือครับ
ตัดทิ้ง
เห็นไหมเขาไม่กล้ายก
โห
ผมก็เกรงใจ
เออ
เขาไม่กล้ายก
ผมก็เกรงใจแต่ผมก็อยากกินลำไยเหมือนกัน
ครูแบ่งครูแบ่งครูแบ่ง
รางวัลเนี่ยเตรียมไว้ 2
อ๋
ครับ
ผมถามปอยก่อนนะปอยครับคุณ
อ ค่ะ
ค่ะ
ตีให้เตรียมมาทั้งหมดกี่ชิ้น
เตรียมมา3ค่ะ
3
อ๋
อุ้ยอย่างนั้นก็
เตรียมมา 3ดังนั้นเนี่ย
อ
ถือว่า
เนื่องจากว่าคะแนนเท่ากัน
ยกประโยชน์ให้จำเลยไป
เราก็ต้องบอกว่ามีผู้ชนะทั้งหมด3ท่านในวันนี้
ค่ะ
ครับ
ก็คือกรรมการทั้ง3ท่านครับทีมงานครับ
เย
ขอบคุณฮะ
รางวัลมาครับ
้
ครับ
โอ้ น้ำลำไย
อันนี้คือทำมาจากผง
เดี๋ยวต้องให้ปอยอธิบายใกล้ๆ
ทำจากผง
ผง
ปอยหลบ
ของปอย
ลำไย
ลำไยก่อนนะ
เลยเหรอ
โอ้ย
ใช่ป่ะ
เป็นลำไยจากผงลำไยครับเดี๋ยวให้ปอยอธิบายครับ
นี่ทำจากผงลำไยของปอยเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เอา
นะครับ
โอ
ลำไยสด้ไปทำเป็นอบแห้งก่อนเพื่อให้มีกลิ่นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาทำเป็นผงแบบนี้ค่ะ
ปอยครับแล้วสั่งซื้อยังไงอ่ะ
ตรงนี้นะคะปอยขายทางช่องทางออนไลน์ก็คือช่อง TikTok สาวยอง แล้วก็
ที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้เลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นแฟนเพจสาวยองค่ะ
ใครอยากจะทดลองชิมลำไยผงซึ่งแปรรูปนะครับชงแล้วกรรมการชิมแล้วเป็นยังไงครับ
หวานชื่นใจมากเลยค่ะ
มีไลน์ ID กับมีเบอร์โทรอยู่ครับ
มี LINE ID ด้วย ท่านผู้ชมครับช่วยการสนับสนุนผลิตผลของปอยนะครับนี่คือลำไยจากลำพูนนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่าในลำไยผงเนี่ยมีลูกลำไยไหม
ไม่มี
ได้ลำไยผง
ไม่มีนะลูกลำไยนี่เราตกแต่งนะแต่ว่าความหอมหวานลำไยเนี่ยอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ลำพูน
ยู่ในผงตรงนี้เลย
อืม
ได้จากลำไยแท้ๆเลยค่ะ
ที่เราแปรรูปเนาะ
อืม
ท่านผู้การครับชิมแล้วอยากบอกปอยว่า
ลำ
ลำ
ลำแต่
แต่
แต่
แต่เจ้
แต่เจ้
เจ้า
ขอบ
า
า
คุณเจ้า
ขอบคุณมากครับปอยครับทีมงานครับเชิญครับ
อื้อหือ
แก้วรั่วครู
แก้วรั่วมากคุณอะ
ท่านผู้การครับเมื่อสักครู่คุยกับปอยผมถามเขาว่าเขารักในงานที่ทำแล้วหรือยังเขาบอกเขารักแล้วแล้วผมถามต่อว่าในพื้นที่เท่ากันเนี่ยถ้าพ่อทำผลผลิตได้2เนี่ยรุ่นปอยทำได้เท่าไหร่
ประมาณ8
8 ถึง
โอ้ยเดี๋ยวนิดเดียว
ประมาณ 8
9นะ
นั่นน่ะ
9
โอ้ฟังแล้วดีใจชื่นใจนะท่านผู้การครับได้ทำงานที่เรารักได้ดูแลคนที่เรารักวันนี้ได้รู้จักกับปอยเกษตรกรยุคใหม่ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
สุดยอด
ชื่นใจเนาะคะ สิ่งที่เป็นความโชคดีของคนบางคนเนี่ยตามหาว่าเอ๊ะอะไรคืออาชีพที่ฉันรักแต่จริงๆแล้วอ่ะอาชีพที่เรารักอ่ะมันไม่ได้อยู่ดีๆแล้วเรารักมันนะแต่มันเกิดจากการที่เราเอาใจใส่กับมันมากพอ
ค่ะ
ไม่ต้องเริ่มจากรักก่อนก็ได้เนาะเหมือนอย่างที่ปอยอ่ะปอยก็ไปลองนู่นทำนี่มา แต่พอปอยมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วปอยใส่ใจเต็มๆเลยอ่ะหาความรู้ต่อยอดพัฒนาไม่หยุดเลยอ่ะทั้งความรู้ในการที่จะเพิ่มผลผลิต หาความรู้ในการเอาผลผลิตออกสู่ตลาด ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปหรือทำช่อง TikTok เนี่ยมนุษย์เนี่ยขอแค่มีปัญญาเนี่ย นะแล้วพอเราใส่ใจกับทุกอย่างอ่ะมันจะเกิดเป็นความรักขึ้นมาเอง แล้ววันนี้สิ่งที่ปอยซื่อสัตย์กับมันอ่ะมันก็กลับมาซื่อสัตย์กับปอย ขอบคุณที่มาวันนี้นะคะปอย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ปอยครับ น้ำลำไยผงของคุณลำแต้ๆจริง ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้ครับ พวกเราสามคนให้
ผ่าน
ผ่านค่
ผ่านครับ
ครับ
ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ปอยครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของปอย เรื่องราวทุกลำดับขั้นตอน ความตั้งใจมุ่งมั่น กระบวนการเรียนรู้จนพบความสำเร็จให้พี่ๆปุ๋ยทิพย์ทราบ พี่ๆปุ๋ยทิพย์ดีใจทุกครั้งครับ ที่พบว่าเกษตรกรไทยค้นพบเคล็ดลับความสำเร็จในการประกอบอาชีพครับ เรื่องความฝันไม่ใช่ปัญหานะครับ พี่ๆปุ๋ยทิพย์ขอมอบงบประมาณให้ปอยไปซื้ออุปกรณ์ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับ 30,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
และมีอาหารที่มีประโยชน์มากสำหรับลำไยเตรียมจะมอบให้กับปอยด้วย ทีมงานครับ ขอความฝันพิเศษให้ปอยจากปุ๋ยทิพย์ครับ ปอยครับหันมามองได้แล้วครับ เชิญมาดูใกล้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือปุ๋ยทิพย์สูตร 2577 นะครับปอย ช่วยฟื้นต้นบำรุงใบครับ สูตร 15 5 20 ช่วยสร้างเนื้อขยายผลครับ สูตร 15 5 35 ครับ ช่วยเพิ่มคุณภาพผลผลิตผลใหญ่ไซส์จัมโบ้เนื้อหวานอร่อย ขอมอบให้ปอยเพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาสวนลำไยให้มีผลผลิตที่ดีขึ้นจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ รวมทุนความฝันวันนี้มอบให้ปอยจากปุ๋ยทิพย์ 40,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปอยครับ วันนี้รู้สึกอย่างไรกับตัวเอง และถ้าสื่อสารได้เนี่ยปอยอยากจะพูดอะไรกับแม่ อยากจะพูดอะไรกับคุณพ่อ ซึ่งพี่ซุปเชื่อว่าท่านเฝ้าดูปอยอยู่ตลอดเวลา ปอยสื่อสารได้ผ่าน กล้องตัวนี้เลยครับ เชิญครับ
แม่เจ้า ปอยรู้สึกดีใจขนาดที่ปอยตัดสินใจ ลาออกจากงานประจำอย่างน้อยก็คือปอยได้ปีกมา ผ่อก้อยแม่ ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะเจ้า แล้วปอยก็ตัดสินใจบิดที่เฮาปีกมาบ้านที่ปอยได้ปีกมาบ้านเฮาแล้วก็ มาดูแลสิ่งที่ปอกับแม่สร้างมานะเจ้า แค่นี้ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งเกษตรกรไทยที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับเกษตรกรสวนลำไยครับคุณปอยจากลำพูนขอบคุณที่มารายการนะครับปอยครับ เดี๋ยวปุ๋ยพี่ส่งให้นะขอบคุณปอยมากนะครับขอบคุณมากครับพวกเราครับปอยครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านอยากได้ข่าวสารข้อมูลความรู้ที่มีประโยชน์นะครับแบบที่คุณปอยเขาศึกษาเนี่ยนะครับเราสามารถศึกษาได้ทางออนไลน์และที่สำคัญนะครับมีแฟนเพจชื่อว่าเกษตรกรช่างคิดไปในนั้นนะครับข้อมูลเยอะมากครับรวมทั้งปุ๋ยด้วยนะครับเรามีปุ๋ยมาแจกครับก็คือปุ๋ยทิพย์ครับแจกแฟนเพจของรายการ Super 100 นะครับสามารถไปร่วมกิจกรรมได้ที่แฟนเพจของเรานะครับ Super 100 ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ